ชีวิตที่มีแต่ความปลอดภัย 100% เป็นชีวิตที่จืดชืดสิ้นดี คนบางคนจึงต้องหาทางเสี่ยงเพื่อเพิ่มรสชาติให้กับชีวิตตัวเอง บางก็เสี่ยงเล่นหุ้นแล้วมานั่งลุ้นว่าเมื่อไหร่จะเจ๊ง บางก็เสี่ยงเล่นหวย บอกว่าไม่ถูกไม่เป็นไร ขอให้ได้ลุ้นวันหวยออกก็แล้วกัน บางคนที่รักดีอาจเสี่ยงลงทุนค้าขาย ถ้าไม่เจ๊งเสียก่อนก็อาจรวยได้ ส่วนที่ไม่รักดีอาจเสี่ยงลักเสี่ยงขโมย บางทีก็ไม่ถึงกับอดอยากยากจนอะไร แต่รู้สึกว่าขโมยเขาได้แล้วมีความสุข หรือบ้างก็เสี่ยงแอบไปนอนกับเมียชาวบ้านเขา เสี่ยงแบบนี้ไม่ดี นอกจากผิดศีลธรรมแล้ว ยังมีโอกาสหยุดหายใจได้ง่ายๆ คนเที่ยวป่าอย่างผม มีความมันก็ตรงเสี่ยงนี่แหละ ป่าสมัยก่อนที่ผมเที่ยวเป็นป่าดงดิบทุรกันดาร ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยพิษภัยร้อยแปด แต่ในความดิบเถื่อนของป่านี่แหละ แฝงความบริสุทธิ์ยากหาที่ใดเสมอเหมือน พวกผมเที่ยวป่ากันเป็นประจำ ล้วนมีความกลัวด้วยกันทั้งนั้น ไม่ได้ใจกล้าหน้าด้านอะไรกันนักหนา แต่ละคนก็มีความกลัวกันไปคนละอย่าง ไม่ค่อยซ้ำกัน อย่างกลัวผีก็ต้องยกให้ไอ้หนู กลัวเสือต้องไอ้แดง กลัวช้างต้องไอ้แขก กลัวไข้ป่าก็ไอ้ต่อย ส่วนผมช้างเสือไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ ยิ่งผียิ่งไม่กลัวใหญ่ แต่ผมกลัวงู ผมมีความรู้สึกว่าไอ้ที่เพื่อนผมกลัวๆกันนั้นล้วนแต่กระจอกทั้งสิ้น อย่างช้างแม้ตัวมันจะใหญ่อย่างกับช้างก็ตาม แต่มันจะไปไหนแต่ละทีเกิดเสียงโครมครามลั่นป่า ทำให้พอหาทางหนีทีไล่ได้ทัน แค่หาต้นไม้พอจะปีนขึ้นไปได้สักต้น ก็ขึ้นไปนั่งแลบลิ้นปลิ้นตาหลอกมันได้แล้ว เพราะช้างขึ้นต้นไม้ไม่เป็น แต่ระวังหาต้นไม้ที่มันใหญ่หน่อย ไม่งั้นดีไม่ดีมันจะชนล้มแล้วจับฟาดใส่กับต้นไม้นั่นแหละ ผมเคยเห็นช้างล้มต้นไม้ขนาดโคนขาอวบๆมาแล้ว ไม่ได้ล้มต้นเดียวเสียด้วย แต่มันล้มเป็นสิบสิบต้น ขวางทางรถของผมซะอย่างนั้นแหละ เป็นเพราะไอ้หนูดันปากเปราะไปด่าแม่มันเข้า ใครไม่เชื่อว่าช้างหูทิพย์ก็น่าคิดเหมือนกัน ยิ่งเสือผมยิ่งไม่กลัวใหญ่ เพราะปกติเสือกลัวคนยังกับอะไรดี พูดเรื่องนี้ทีไรไอ้ต่อยแย้งทุกที มันว่าเสือไม่ได้กลัวคน แต่กลัวอาวุธลับที่ผู้ชายมีมากกว่า ไม่พูดเปล่า มันยกนิทานภาษิตขึ้นมาอ้างเสียด้วย ฟังแล้วก็สมเหตุสมผลน่าเชื่อถือดี เสียแต่สัปดนไปหน่อย ปกติเสือไม่กินคน ถ้ามันไม่พิกลพิการจนจับสัตว์อื่นกินไม่ได้ หรือไม่ก็ถูกยิงบาดเจ็บจนกลายเป็นเสือลำบาก ยิ่งเสือสมิงแปลงร่างมาจับคนกินผมยิ่งไม่เคยกลัวเพราะรู้ว่ามันไม่มีจริง ถ้าป่าสมัยพระเจ้าตากยกทัพไปตีเมืองเชียงใหม่และอาจมีจริงได้ แต่สิ่งที่ผมกลัวที่สุดเวลาอยู่ในป่าทึบๆคืองูนั้น ปัจจุบันก็ยังมีอยู่ ไม่ว่าป่าภาคไหนทั่วประเทศไทยมีงูทั้งนั้น งูร้ายๆอย่างจงอางเห่าสามเหลี่ยมกระปะพรานเก่งแค่ไหนก็กลัว นี่ไม่นับงูหายากแต่พิษร้ายกาจอย่างงูขว้างค้อน ซึ่งบางคนไม่เคยเชื่อว่ามีจริงๆแต่ผมกล้ายืนยันได้ว่ามีจริงๆ เพราะเคยเจอด้วยตนเองมาแล้ว ส่วนงูที่ผมไม่แน่ใจว่าจะมีคืองูประหลาดๆจากปากคำของพรานเก่าๆ เล่าให้ฟังในวงเล่า เช่นพรานพันบ้านหนองคอก ถ้าแกยังอยู่ถึงทุกวันนี้อายุก็เกินร้อยแล้ว แกเล่าว่างูเห่าไฟที่แกเคยพบสมัยเป็นเด็ก มันเลื้อยไปทางไหนหญ้าไหม้เป็นแถบ ขนาดเลื้อยข้ามห้วยงี้น้ำเดือดควันโฉเลย เสียดายที่สมัยนี้ไม่มีให้เห็น ไม่งั้นจับได้สักตัวสบายเลย หุงข้าวต้มแกงไม่ต้องหาฟืนให้เมื่อย ส่วนพรานหริ่งบ้านกรอกสแกเวลาเมาแกเคยคุยให้ผมฟังว่า ในป่าเขมรบ้านเกิดของแกทางสุรินทร์โนน พ่อแกเคยพบงูประหลาด ตัวใหญ่เกือบเท่าลำตาลแต่ยาวศอกเดียวเอง ไอ้หนูได้ฟังถึงกับหัวเราะกาก
บอกว่านั่นมันปลาปลากระเป้าต่างหากไม่ใช่งู แต่พรานหริ่งก็ยืนยันว่าพ่อของแกเคยเห็นจริงๆ
งูที่เป็นเจ้าแห่งงูพิษเมืองไทยต้องยกให้งูจงอาง ภาษาอังกฤษยังใช้คำว่า King Cobra คือราชาแห่งงูนั่นเอง ที่จริงพิษของจงอางก็พอๆกับงูเห่า แต่ตัวมันใหญ่กว่ามากแถมดุร้ายว่องไวกว่าลิบลับ ผมเคยพักนอนกับชาวป่าทางเขาพริกติดอำเภอบ่อทอง นอนหลับอยู่บนกระท่อมดีๆ หมาเห่าเกลียว ครั้นฉายไฟดูถึงกับตัวเย็นเฉียบจงอางใหญ่ชูคอสูงถึงพื้นกระท่อม มีลูกซองก็ใส่ลูก SG ไว้ไม่ใช่ลูกปลาย กว่าจะยิงได้เล็งแล้วเล็งอีกกลัวพลาด ตัวนั้นวัดได้ยาวเกือบ3 วา ส่วนงูเห่าเป็นงูตัวสั้น ยิ่งแก่ยิ่งอ้วนป้อมไม่ว่องไวมากนัก ถ้าเห็นตัวมันก่อน มีไม้ท่อนเท่าแขนก็จัดการได้ไม่ยาก อย่าปอดศักดิ์ศรีของมันก็แล้วกัน แต่เวลาเดินป่าผมกลัวงูเห่ามากที่สุด เพราะเดินบุกไปในป่ารกค่ำๆมืดๆไม่รู้ว่าจะเหยียบเอามันเข้าเมื่อไหร่ รองเท้าก็แค่ผ้าใบไม่ใช่บูท กันอะไรไม่ได้ ไอ้แขกเคยโดนครั้งหนึ่ง งูเห่ากัดติดขากางเกงยีนไม่ยอมปล่อย พอเห็นเข้ามันตกใจแทบเป็นลม โชคดีที่ขากางเกงหลวมมันจึงกัดไม่ถึงเนื้อ แค่นั้นก็ต้องนั่งหารอยแผลกันแทบแย่ ถ้าถูกเข้ากว่าจะออกไปถึงโรงพยาบาลสงสัยจะเน่าเสียกลางทาง เวลาก่อไฟในป่าระวังงูสามเหลี่ยมไว้บ้างก็ดีเพราะมันชอบเข้ามานอนในเขตข้างกองไฟ ผมเคยเจอครั้งหนึ่ง กินข้าวเสร็จนั่งจิบเหล้ากันข้างกองไฟ หันไปเห็นอะไรดำๆลายๆข้างตัวนึกว่าเชือก จะหยิบเสียแล้ว ดีว่าเฉลียวใจเอาไฟส่องดูก่อน เห็นเข้าที่ไหนได้งูสามเหลี่ยมตัวเบ้อเริ่ม คืนนั้นถ้ามือไวกว่านี้ คงไม่ได้มานั่งเขียนหนังสืออยู่อย่างนี้ ส่วนงูขว้างค้อนนั้น ใครว่าไม่มีแสดงว่าไม่รู้จริงเพราะผมเคยเจอมากับตัว ในป่าวังน้ำเย็น ตอนนั้นพักพวกกำลังหุงข้าวมื้อเย็น ผมก็ออกเดินหาผักมาจิ้มน้ำพริก ผ่านตรงพุ่มกระชิดเหมือนมีไม้อะไรดีดใส่เสื้อแจ็คเก็ตดังปุ แล้วก็หล่นลงดินหายไป ตอนนั้นเกือบมืดแล้วผมก็ไม่สงสัยอะไร พอวันรุ่งขึ้นเดินผ่านตรงนั้นอีก คราวนี้เห็นกับตาเลย งูตัวขนาดหัวแม่เท้าดีดตัวจากพุ่มกระชิดที่เดิมใส่ตัวผมเฉียดไปนิดเดียว พูดแล้วยังขนลุกอยู่เลย ถ้าโดนเข้าคงไม่ทันออกจากป่าเหมือนกันเพราะเน่าเสียก่อน นั่นเป็นครั้งเดียวในชีวิตที่ผมเคยเห็นงูขว้างค้อน พูดถึงความอาฆาตของงูแล้วใครไม่เชื่อแต่ผมเชื่อ โดยเฉพาะงูจงอางที่อยู่กันเป็นคู่ผัวเมีย ใครไปฆ่าคู่ของมันตายระวังให้ดีเถอะ ไม่รีบย้ายที่หนีมีหวังโดนอีกตัวตามอาละวาด พวกผมเคยเจอกันมาแล้ว ปีนั้นหลังสงกรานต์ได้10 กว่าวัน ในป่าเริ่มมีฝนลงมาบ้างแล้ว พวกผมเข้าป่ากันด้วยรถจิ๊บ2 คัน กะว่าเจอที่ลุ่มติดลมจะได้ช่วยกันลาก ปรากฏว่าได้ลากจริงๆสมใจนึก แต่ไม่ใช่ลากเพราะติดลม อีแก่ของไอ้แขกเกิดสายน้ำมันรั่วปั๊มเท่าไหร่ก็ไม่ติด จึงต้องให้วิลลี่ของสุวรรณลากไปตลอดทาง คิดกันว่าจะเข้าไปนอนริมลำธารแถวคลองตะเคียนก่อนค่ำเลยไปไม่ถึง ไอ้หนูบ่นลั่น โธ่เว้ย จะเข้าป่าทั้งทีทำไมไม่เช็ครถให้ดีวะเสียโปรแกรมหมดไม่งั้นป่านนี้ได้ไปนอนกินเหล้าเคล้าน้ำตกแล้ว เช็คแล้วโว้ย ไอ้แขกเจ้าของรถที่ปล้ำแก้จนตัวมอมเถียง อย่างอื่นก็ดีหมดทุกอย่างมึงเห็นไหมท่อน้ำมันนี่ก็ใหม่ ไม่รู้มันรั่วได้ยังไง ผมขี้เกียจฟังไอ้สองคนเถียงกันจึงตัดบทว่า เอาอย่างนี้ดีกว่า มึงอย่าเถียงกันให้เมื่อยปากเลยวะ นี่ก็จะมืดแล้ว หาที่หยุดพักหุงข้าวกินเหล้ากันดีกว่า พรุ่งนี้มีแรงแล้วค่อยดูอีกที ทุกคนเห็นดีด้วยจึงลากกันต่อไป กะว่าหาที่เหมาะๆกางเต็นท์นอนแถวโคนกอไผ่ข้างหน้า ใกล้จะถึงที่หมาย รถคันหน้าซึ่งเปิดไฟไม่เห็นอะไรผิดปกติ แต่รถคันที่ผมนั่งไม่มีไฟ เห็นอะไรผ่านแวบดำๆยาวๆข้างหน้า รู้สึกว่าล้อรถทับอะไรกึกกึกสองที ไอ้แขกคนถือพวงมาลัยร้องลั่น เฮ้ยหยุดหยุดโว้ย รถทับงูอะไรไม่รู้ว่ะตัวเบ้อเริ่มเลย รถคันหน้าหยุด ไอ้แขกเอาไฟฉายส่องดูท้ายรถ เห็นเข้าผมถึงกับเสียววูบ งูจงอางตัวเบ้อเริ่มโดนรถทับกระดูกหักนอนดิ้นเร่าเร่าปากกัดรากไม้เป็นพลวัน เอาลูกซองมาเร็ว ไอ้แขกร้องสั่งผมส่งปืนให้คว้าไฟฉายมาถือแทน มันซัดเปรี้ยงเดียว งูใหญ่ที่บิดตัวอยู่ก็หยุดดิ้น เห็นแล้วเสียวไส้ทิ้งไว้นี่แหละ เสือกไม่ข้ามทางม้าลายเซอซ่าโผล่ออกมาได้ เกือบถึงหรือยังวะที่พักกินข้าวหิวแล้วนะโว้ย เลยมาถึงโคนกอไผ่ทำเลเหมาะ จอดรถลงปูผ้าใบเตรียมหุงข้าวกิน ไอ้หนูหาฟืนมาก่อไฟไว้ให้หุงข้าว ตอนนี้มืดสนิทแล้ว ผมกับสุวรรณช่วยกันหุงข้าว ไอ้แขกแก้เชือกลากรถออกมาบอกว่าเป็นเคล็ด พรุ่งนี้จะได้ซ่อมได้ ไอ้ต่อยกางเต็นท์ขึ้นข้างรถ หุงข้าวสุกช่วยกันเตรียมกับข้าว มื้อแรกนี่เป็นของสดที่เตรียมมามีทั้งไก่ทั้งปลาสด กะว่าพรุ่งนี้คอยหาอาหารป่ามากิน กินเหล้าไปคุยกันไปพอเสียงคุยเงียบป่ารอบตัวเงียบสนิท ทันใดนั้นทุกคนก็ได้ยินเสียงสู้ซ่าใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็ว เสียงนั้นดังเหมือนใครลากอะไรมาบนใบไม้แห้ง เสียงอะไรวะ ไอ้ต่อยตะแคงหูฟังมือคว้าลูกซองขึ้นมาถือ ไม่ทันขาดคำจากแสงไฟในกองทุกคนก็ตกตะลึงพรึงเพริด จงอางตัวใหญ่เป็นมันปราบเลื้อยมาจากทางไหนไม่รู้ มาถึงก็แผ่แม่เบี้ยสูงท่วมหัวพวกเราแล้ว ตอนนั้นผมคิดว่าไม่ใครก็ใครพวกเราต้องเป็นศพแน่ๆ ตกใจจนทำอะไรไม่ถูกจะหลบก็หลบไม่ทันจะสู้หรือก็มีแต่มือเปล่าๆจนเสียงปืนในมือไอ้ต่อยลั่นเปรี้ยงขึ้นและหัวงูตกวูบลงจึงค่อยหายใจออก โอ้ยกูนึกว่าตายกันหมดแล้ว มึงเก่งจริงๆเว้ยไอ้ต่อยช่วยเพื่อนให้รอดตายได้ ไอ้หนูพูดปากคอสั่น ช่วยเพื่อนหอกอะไร กูช่วยตัวเองต่างหาก กูนั่งอยู่หน้าสุดถ้ามันกัดก็ต้องกัดกูก่อน สงสัยเป็นคู่ของตัวเมื่อกี้ว่ะ เออจริงโว้ยเขาว่างูจงอางอยู่เป็นคู่ เมื่อกี้มึงเสือกไปทำคู่ของมันตาย แถวนี้ไม่น่านอนเลยโว้ย ไม่ทันไรเจอจงอางเข้าไปสองตัวแล้ว ไม่เป็นไร ตายคู่ก็หมดแล้วสิ้นเคราะห์ไปที กินข้าวกันดีกว่าโว้ย ไอ้ต่อยร้องชวน กินข้าวในป่ามื้อแรกหลังจากความหวาดเสียวมาหยกๆแรกๆก็กินไม่ค่อยลงแต่เมื่อเหล้าเข้าปากมากเข้าความกลัวก็หมดไป โดยเฉพาะไอ้หนู เมาขึ้นมาก็ร้องท้างูให้ลั่นป่า ปืนกูใส่ลูกปลายไว้แล้วทีนี้ต่อให้มึงมากันเลย พอจะซัดให้เกลี้ยงพาวะ ไอ้แดงเห็นท่าไม่ดีจึงร้องปราม เฮ้ยอย่าไปท้าเขามึงนี่ปากเสีย ต่างคนต่างอยู่ดีกว่านะ กลัวอะไรวะมึงนี่ก็ ขอให้กูรู้ตัวเถอะไม่มีหนีหรอก เดี๋ยวกูไปเอาไฟฉายก่อน เดี๋ยวจะเดินส่องไฟให้มึงดู พูดจบมันก็เดินโซเซไปที่ท้ายรถ พักเดียวเท่านั้นก็ได้เรื่อง ไม่ทันได้ไฟฉายไอ้หนูก็ร้องลั่นกระโดดมากลางวง โว้ยงูโว้ย อีกตัวหนึ่งเริ่มเลย ขาดคำว่างูก็วงแตก แต่ละคนเพ่นผึงไปคนละทิศละทางรวมทั้งไอ้หนู พักหนึ่งจึงกลับมารวมกันที่อีกด้านหนึ่งของกองไฟ มีไอ้แขกคนเดียวเท่านั้นที่หยิบปืนมาด้วยนอกนั้นมีแต่มือเปล่าๆโน่นมันอยู่ข้างเต็นท์ท้ายรถโน่น กูเกือบเหยียบเข้าให้แล้วตัวเบ้อเริ่มเลย ไหนใครว่าจงอางอยู่เป็นคู่วะ ตายไปสองแล้วทำไมมีอีกตัว ไอ้ตัวนี้เมียน้อยมันมั้งไม่ก็น้องเมียมัน อยู่ไหนวะ กูจะซัดให้อยู่เลย ไอ้แขกคนถือปืนว่า ทุกคนมองตามมือไอ้หนูชี้ และก็เห็นกองดำๆยาวๆข้างเต็นท์จริง ท่าทางมันยาวกว่าสองตัวแรกเสียอีก ไอ้แขกไม่รอช้ากระหน่ำลูกซองในมือออกไปสองนัดซ้อนๆจนหูดับไปหมด เสร็จแล้ว ไม่ดิ้นเลย เห็นฝีมือกูไหมล่ะ เข้าไปดูกันเองแล้วกัน พูดจบ มันก็เดินไปคว้าขวดเหล้ามากรอกปากยอมใจ โธ่ไอ้หนูไอ้ตาแหกไอ้แขกก็อีกคน เชือกลากรถมึงแก้ออกเองแท้ๆเสือกยิงเสียกระจุยแถมยังคุยว่าไม่ดิ้นซะอีกโอ้กูจะบ้าตาย ทุกคนมองหน้ากันเลิกลักติดตามมาด้วยเสียงหัวเราะดังลั่นตั้งแต่ลำห้วยจรดยอดเขา
ขอขอบคุณบันทึกเรื่องราวหรรษาจากป่าดงดิบของอาจารย์วัฒนาบุญยังไว้ณที่นี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ